คุณเคยไหมครับ ที่เห็นใครบางคนตัดสินใจเรื่องสำคัญได้ในพริบตา ในขณะที่คุณเองกำลังชั่งน้ำหนักข้อมูลสารพัดชั่งได้ชั่งดี จะสรุปได้แต่ละทีก็ใช้เวลาไปไม่น้อย คุณอาจจะรู้สึกทึ่ง หรือบางทีก็สงสัยว่าทำไมบางคนถึงทำได้รวดเร็วขนาดนั้น พวกเขาแค่ดวงดี หรือมีอะไรพิเศษซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกความลับของคนที่ตัดสินใจเร็วและดี ว่าสมองของพวกเขาทำงานแตกต่างจากเราอย่างไร และเราจะถอดรหัสโหมดการคิดแบบนั้นมาใช้กับตัวเองได้อย่างไร หลายคนมักจะเชื่อว่าการตัดสินใจที่ดีต้องมาจากการวิเคราะห์ที่รอบคอบ ใช้เวลาไตร่ตรองนานๆ ถึงจะชัวร์นั่นไม่ใช่เรื่องผิดครับ การคิดอย่างมีเหตุผลเป็นสิ่งจำเป็น แต่โลกยุคปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว การรอคอยนานเกินไป อาจทำให้เราพลาดโอกาส หรือเจอสถานการณ์ที่เลวร้ายลงก็ได้ แล้วคนที่ตัดสินใจเร็ว แต่กลับได้ผลลัพธ์ที่ดีอยู่เสมอนั้น เขาทำได้อย่างไรกันแน่คำตอบไม่ได้อยู่ที่ว่าใครฉลาดกว่ากันครับ แต่อยู่ที่ว่าสมองของพวกเขาประมวลผลข้อมูลในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป นักวิทยาศาสตร์และนักจิตวิทยาได้ศึกษาเรื่องนี้มานานหลายทศวรรษ และค้นพบว่าสมองของเรามีโหมดการคิดหลักๆ อยู่ 2 ระบบ ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลอย่างแดเนียล คาเนแมนได้อธิบายไว้ในหนังสือ Thinking Fast and Slow ระบบแรกคือระบบคิดเร็วหรือ System 1 มันคือสัญชาตญาณครับทำงานโดยอัตโนมัติ รวดเร็ว ไม่ต้องใช้ความพยายามมากนัก มักจะทำงานโดยอาศัยประสบการณ์เดิมๆ และรูปแบบที่คุ้นเคย ระบบนี้ช่วยให้เราขับรถ เดิน หรือตอบสนองต่ออันตราย โดยไม่ต้องคิดซับซ้อน ส่วนระบบที่ 2 คือระบบคิดช้าหรือ System 2 คือการคิดอย่างมีเหตุผล การวิเคราะห์ การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ต้องใช้ความพยายามและพลังงานสูง เป็นระบบที่เราใช้เมื่อต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ครับ แล้วคนที่ตัดสินใจเร็วและดีเยี่ยมนั้น เขาใช้ระบบไหนกันแน่คำตอบคือ พวกเขาใช้ระบบคิดเร็วที่ผ่านการฝึกฝนและหล่อหลอมมาเป็นอย่างดี ระบบคิดเร็วของพวกเขานั้นไม่ใช่แค่การเดาสุ่มครับ แต่มันคือการประมวลผลข้อมูลมหาศาลที่ถูกจัดเก็บในสมองมาเป็นเวลานาน จนกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าปัญญาญาณหรือ intuition ที่แม่นยำ ลองนึกภาพนักดับเพลิงมืออาชีพครับ ในสถานการณ์ไฟไหม้ที่วิกฤต เขาไม่มีเวลามานั่งวิเคราะห์แผนผังอาคาร หรือคำนวณทิศทางลมเป็นนาทีที แต่จากประสบการณ์ที่สั่งสมมานับพันชั่วโมง สมองของเขาจะประมวลผลภาพ เสียง กลิ่น ความร้อนได้อย่างรวดเร็ว และบอกให้เขารู้ทันทีว่าต้องเข้าทางไหน ต้องช่วยใครก่อน ต้องระวังอะไร นี่คือการทำงานของปัญญาญาณที่ผ่านการฝึกฝนจนเฉียบคม หรืออย่างนักหมากรุกระดับปรมาจารย์ครับ ในช่วงเวลาไม่กี่วินาที เขาสามารถมองกระดานและเลือกเดินหมากที่ดีที่สุดได้ โดยไม่ต้องลองคิดถึงความเป็นไปได้ทุกรูปแบบเหมือนคอมพิวเตอร์ นี่ไม่ใช่เรื่องของความโชคดี แต่มันคือการที่สมองของเขามองเห็นรูปแบบของการเดินหมากที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน และเชื่อมโยงกับผลลัพธ์ที่ตามมา ความสามารถในการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพนี้ ไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียวครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของการฝึกฝนอย่างหนัก การสั่งสมประสบการณ์ และการเรียนรู้จากความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกระทั่งสมองสร้างทางลัดในการประมวลผลข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์นั้นๆ ขึ้นมาได้ ปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งที่ทำให้การตัดสินใจเร็วของคนเหล่านี้ แม่นยำคือ ความสามารถในการกรองข้อมูล ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลมหาศาล คนส่วนใหญ่มักจะจมอยู่กับรายละเอียดที่ไม่จำเป็น แต่คนที่ตัดสินใจดีจะมีความสามารถพิเศษในการมองเห็นแก่นของปัญหา หรือสัญญาณที่สำคัญที่สุด และเพิกเฉยต่อเสียงรบกวนที่ไม่เกี่ยวข้อง พวกเขามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในโดเมนที่ตนเองเชี่ยวชาญทำให้สามารถระบุได้ทันทีว่าข้อมูลชิ้นไหนมีค่า ข้อมูลชิ้นไหนเป็นเพียงสิ่งรบกวน ลองนึกถึงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่วินิจฉัยโรคจากอาการเพียงเล็กน้อย เพราะเขารู้ว่าอาการไหนคือสิ่งบ่งชี้สำคัญ และอาการไหนเป็นเพียงเรื่องรอง นอกจากนี้อารมณ์ก็มีบทบาทสำคัญในการตัดสินใจอย่างรวดเร็วครับ นักประสาทวิทยาอย่างอันโทนิโอ ดามาซิโอ ได้เสนอแนวคิดที่เรียกว่า Somatic Marker Hypothesis ซึ่งชี้ให้เห็นว่าอารมณ์ไม่ได้เป็นเพียงอุปสรรคต่อการตัดสินใจเชิงเหตุผลเสมอไป แต่อารมณ์ โดยเฉพาะความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกาย หรือ somatic markers สามารถทำหน้าที่เป็นสัญญาณเตือน หรือเป็นแรงเสริมในการตัดสินใจได้ คนที่ตัดสินใจดีมักจะสามารถรับรู้และตีความสัญญาณทางอารมณ์เหล่านี้ได้อย่างถูกต้อง พวกเขาไม่ได้ปล่อยให้อารมณ์เข้าครอบงำ แต่ใช้อารมณ์เป็นเครื่องมือในการช่วยนำทาง เช่น ความรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย อาจเป็นสัญญาณว่ามีบางอย่างผิดปกติ หรือความรู้สึกมั่นใจ อาจมาจากประสบการณ์ที่เคยประสบความสำเร็จในสถานการณ์คล้ายกัน แล้วเราจะพัฒนาความสามารถในการตัดสินใจอย่างรวดเร็วและดีเยี่ยมแบบนี้ได้อย่างไร มันไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ในข้ามคืนครับ แต่เป็นทักษะที่ต้องอาศัยการฝึกฝนและพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ สิ่งแรกที่สำคัญคือการสั่งสมประสบการณ์และความรู้เชิงลึกครับ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ตัดสินใจได้ดีในเรื่องใด คุณต้องดำดิ่งลึกไปในเรื่องนั้นอย่างจริงจัง ศึกษาให้มากที่สุด ทดลองให้มากที่สุด และเรียนรู้จากผลลัพธ์ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลว ทุกๆ ประสบการณ์จะถูกจัดเก็บเป็นข้อมูลดิบในสมองของคุณ และรอวันที่จะถูกนำมาใช้ประมวลผลอย่างรวดเร็วในอนาคต ลองคิดดูสิครับว่ากว่านักบินจะสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วในสถานการณ์ฉุกเฉิน เขาต้องผ่านการฝึกบินมาแล้วกี่พันชั่วโมง หรือศัลยแพทย์ที่จะลงมีดอย่างแม่นยำได้ในพริบตา ก็ต้องผ่านการศึกษาและลงมือทำมาแล้วนับไม่ถ้วน สิ่งต่อมาคือการฝึกฝนการสังเกตและมองหารูปแบบครับ เมื่อคุณมีประสบการณ์ในระดับหนึ่งแล้ว ให้ลองฝึกตัวเองให้มองเห็นความเชื่อมโยง หรือ pattern ของเหตุการณ์ต่างๆ ฝึกสังเกตว่าอะไรนำไปสู่อะไร อะไรมักจะเกิดขึ้นพร้อมกัน การทำเช่นนี้จะช่วยให้สมองของคุณสร้างโมเดลการทำงานของโลกในเรื่องนั้นๆ และเมื่อเจอสถานการณ์ที่คล้ายกัน สมองก็จะดึงโมเดลนั้นมาใช้งานได้ทันที นอกจากนี้การยอมรับความผิดพลาดและเรียนรู้จากมันก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งครับ ไม่มีใครตัดสินใจถูกทุกครั้ง คนที่ตัดสินใจเก่งไม่ได้หมายความว่าไม่เคยผิดพลาด แต่หมายความว่าเขาเรียนรู้จากความผิดพลาดได้อย่างรวดเร็ว และปรับปรุงกระบวนการคิดของตัวเองให้ดีขึ้นในครั้งต่อไป การบันทึกบทเรียนจากความผิดพลาด เป็นเหมือนการอัปเดตซอฟต์แวร์ให้กับสมองของคุณครับ อีกประการที่ช่วยได้มากคือการพัฒนาความตระหนักรู้ในตนเอง หรือ self awareness การเข้าใจว่าเรามีแนวโน้มที่จะมีอคติอะไรบ้าง เช่น อคติในการยืนยันที่ทำให้เราสนใจแต่ข้อมูลที่สนับสนุนสิ่งที่เราเชื่ออยู่แล้ว หรืออคติในการยึดติดกับสิ่งแรก ที่ทำให้เรายึดติดกับข้อมูลชุดแรกที่รับ เมื่อเรารู้ตัวว่ามีอคติเหล่านี้ เราก็จะระมัดระวังและพยายามมองหาข้อมูลจากมุมมองที่หลากหลายมากขึ้น หรือตั้งคำถามกับตัวเองมากขึ้น เพื่อลดผลกระทบของอคติเหล่านั้น การฝึกฝนการคิดแบบไม่ยึดติดก็เป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญครับ คนที่ตัดสินใจเร็วและดี มักจะไม่ได้ยึดติดกับแผนการแรก หรือความคิดแรกเสมอไป พวกเขามีความยืดหยุ่นทางความคิด พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเมื่อมีข้อมูลใหม่ที่ดีกว่าเข้ามา หรือเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไป การยึดติดจะทำให้เราพลาดโอกาส และจำกัดตัวเลือกของเรา การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการตัดสินใจก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน ลองสังเกตว่าเมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจได้ดีที่สุด คุณอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหน มีสมาธิแค่ไหน บางครั้งการมีสมาธิเพียงพอ การพักผ่อนอย่างเต็มที่ และการจัดการกับความเครียด ก็สามารถช่วยให้สมองของเราทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และทำให้การตัดสินใจของเราเฉียบคมขึ้นได้ สุดท้ายนี้การที่จะเป็นผู้ที่ตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและดี ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา หรือพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดครับ แต่มันคือทักษะที่สามารถฝึกฝนและพัฒนาได้ ผ่านความพยายาม ความมุ่งมั่น และการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทุกคนมีศักยภาพที่จะเป็นผู้ตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมได้ เพียงแต่ต้องรู้จักโหมดการคิดที่แท้จริงของสมอง และหาวิธีปลดล็อกมันออกมาใช้ให้เต็มที่ คำถามชวนคิดสำหรับวันนี้ครับ คุณจะเริ่มต้นฝึกฝนปัญญาญาณของคุณในเรื่องใด เพื่อให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น ในสถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่ในตอนนี้